จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับงาน Thailand เอช อาร์ Tech สองพันยี่สิบสอง สำหรับใครที่พลาดไปในงานวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา คลิปนี้ Reeracoen Thailand ได้นำภาพบรรยากาศงานและบูธ เอช อาร์ Tech ต่างๆ ที่น่าสนใจมาฝากกันครับ งานแสดงนิทรรศการเทคโนโลยีของฝั่ง เอช อาร์ ปีนี้มาด้วยธีม Let's Create Human First Technology for Humanity นะครับ ถือได้ว่าเป็นแหล่งรวมโซลูชัน เอช อาร์ ทุกรูปแบบ และภายในงานมีกิจกรรม สี่ โซนหลักๆด้วยกันครับ อย่างแรกครับ เอช อาร์ Tech Conference เวทีเสวนาเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีเพื่องานในด้านต่างๆ และพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในยุค New World of Work รวมกว่า เจ็ดสิบ หัวข้อแบ่งเป็น สาม เวทีหลักๆเลยครับ
ไอ้คำถามเล็ก ๆ แบบนี้แหละครับ เป็นคำถามตั้งต้นที่สำคัญที่เราอาจจะต้องลองกลับไปเช็คว่า พนักงานของเราอ่ะเขาภูมิใจแค่ไหนในการที่เขาบอกว่าผมคือพนักงานของบริษัทของเรา
โซนต่อมาครับ เอช อาร์ Tech Booth งานนิทรรศการจัดแสดง เอช อาร์ Technology Solution เต็มรูปแบบ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานได้มาลองใช้เทคโนโลยีนะครับ เพื่อค้นหาสิ่งที่จะช่วยตอบโจทย์และการใช้ชีวิตในการทำงานในโลกดิจิตอลนั่นเองครับ ในโซนต่อมาครับ Well-being Experience Technology มิติใหม่แห่งการดูแลสุขภาพทางด้านจิตใจและร่างกาย พร้อมขับเคลื่อนองค์กรไปด้านหน้านั่นเองครับ และโซนสุดท้ายครับ เอช อาร์ Tech Pitching Contest สองพันยี่สิบสอง ครับ เปิดพื้นที่ให้เหล่า เอช อาร์ Tech Startup ได้ปล่อยของ ชวนมาเสนอแนวคิดธุรกิจ เพื่อพิชิตโอกาสในการร่วมลงทุนกับ Venture Capital ครับ และในงานสำคัญสำคัญแบบนี้ Reeracoen Thailand ของเราก็ไม่พลาด สำหรับใครที่กำลังสนใจอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Freelance Recruitment กับเจ้าแพลตฟอร์ม Sort Out แพลตฟอร์มที่จะรวมเหล่า เอช อาร์ ไว้มากที่สุดในประเทศ กับข้อเสนอดีๆจากทางแพลตฟอร์มครับ
สวัสดีครับ SourceOut ของเรานะครับอยู่ในงาน Thailand เอช อาร์ Tech ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครนะครับที่ทำงานในสายงานด้าน เอช อาร์ หรือว่า Recruitment อยู่แล้วนะครับ ก็พลาดกับบูธของเราไม่ได้เนาะเพราะว่าของเราเนี่ยครับเป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวม Freelance Recruiter ไว้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ถ้าหากคุณเป็นบริษัทแล้วก็ต้องการจะหาผู้สมัครที่ตอบโจทย์กับองค์กรของคุณอยู่นะครับ ก็เจ้าแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยครับเราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ network ของ เอช อาร์ ขนาดใหญ่ แล้วก็สามารถหาผู้สมัครที่ตรงคุณสมบัติ ในราคาที่ค่อนข้างน่าสนใจเอาไว้ให้คุณได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณเป็น เอช อาร์ ที่มีประสบการณ์ในด้าน Recruit อยู่แล้วนะครับ ก็แพลตฟอร์มของเราเนี่ยก็เปิดโอกาสให้คุณสามารถเข้ามาจอย แล้วก็ช่วยกันหาผู้สมัครเนี่ยส่งให้กับทางบริษัทต่างๆ ได้ ซึ่งคุณก็จะได้รับเป็นรูปแบบของ incentive นะครับ เมื่อผู้สมัครท่านนั้นที่เรามีการมองหาเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปเริ่มงาน ถ้าสมมติว่าใครสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเช็ครายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท source out ดอท asia นะครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันครับ
สำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซอร์ทเอาท์ ดอท เอเชีย นะครับ และต่อมาครับเพื่อความเตรียมพร้อมสู่การทำงานในอนาคต จะขาดไปไม่ได้เลยครับกับ เอช อาร์ Note เว็บไซต์ข้อมูลแหล่งความรู้จากประสบการณ์ตรงพี่ๆ เอช อาร์ แนวหน้าของเมืองไทยครับ ที่มาพร้อมกับเว็บไซต์ใหม่และ tool ในการช่วยเหลือเหล่าบรรดา เอช อาร์ ในหลายๆระดับองค์กรเลยทีเดียวครับ
สวัสดีครับวันนี้ เอช อาร์ Note นะครับมาอยู่กันที่งาน Thailand เอช อาร์ Tech สองพันยี่สิบสอง ครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก เอช อาร์ Note นะครับผมขออนุญาตแนะนำคร่าวๆก่อนละกันเนาะ เอช อาร์ Note ตอนนี้เราเป็นแพลตฟอร์มครับผมเรามีvision ไว้ว่าเราอยากสนับสนุนการเติบโตขององค์กรผ่านผู้คนครับผมอ่า เอช อาร์ Note ตอนนี้มี สาม เว็บไซต์ครับ เว็บไซต์แรกก็คือ เอช อาร์ โน้ต ดอท เอเชีย เป็นเว็บคอนเทนต์เว็บไซต์ที่ สอง ครับ ชื่อว่า เอช อาร์ Board เป็นเว็บ เอช อาร์ Community เวลาใครมีคำถามใดๆ ก็สามารถมาสอบถามในพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับ สุดท้ายก็คือเว็บไซต์ล่าสุดของเราชื่อว่า เอช อาร์ Explore ครับผม เป็นแหล่งรวม Product และ Service ต่างๆ ที่สามารถเข้ามา Searching ค้นหา Product และ Service ที่เจาะกลุ่มองค์กรในประเทศไทยครับ เช่น เราอาจจะมา Searching ค้นหา Product ที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์ Searching ค้นหาเอเจนซี่ในการ Recruiting ค้นหาบริษัททำ Training หรือว่า เอช อาร์ Consult ต่างๆ สามารถมาค้นหาได้ในเว็บไซต์เว็บไซต์นี้เดียวเลยครับ ถ้าไงก็ฝาก เอช อาร์ Note ของเราด้วยแล้วกันนะครับ ทั้งทาง Facebook เอช อาร์ โน้ต ดอท เอเชีย Thailand ครับผม LinkedIn เอช อาร์ โน้ต ดอท เอเชีย Thailand เช่นเดียวกัน แล้วก็เว็บไซต์หลักของเรานะครับ ที เอช ดอท เอช อาร์ โน้ต ดอท เอเชีย ครับผม
ก่อนจากกันไปครับ พวกเรา Reeracoen Thailand ขอขอบคุณเหล่าผู้ใหญ่ใจดี พี่ๆในงานที่มาร่วมแบ่งปันข้อมูล และข่าวสารประเด็นที่น่าสนใจมากมาย ที่จะร่วมด้วยช่วยกันขับเคลื่อนชุมชน เอช อาร์ ที่ส่งผลไปถึงชาวออฟฟิศอย่างพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณงาน Thailand เอช อาร์ Tech สองพันยี่สิบสอง สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาและงานลักษณะแบบนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราผลิตผลงานแบบนี้ออกมาอีกนะครับ